ขอความเจริญในทางพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จากบรรยายธรรมโดยหัวข้อว่า บุคคลผู้ถืออะไรเป็นประมาณ จึงยังการให้เกิดความเลื่อมใส พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาในทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดผล ต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ที่สนใจสดับตรับฟังและการเรียนรู้ ตามหลักการคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลักการของ การถือเอาอะไรเป็นประมาณ และยังการเลื่อมใสให้เกิดขึ้นนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อยู่4ประการ ประการแรก รูปปมาโน รูปปสนโน บุคคลผู้ถือรูปเป็นประมาณ เลื่อมใสในรูป ประการที่สอง โคสัปปมโน โคสัปปสันโน บุคคลผู้ถือเสียงเป็นประมาณ เลื่อมใสในเสียง ประการที่สาม ลูขัปปมาโน ลูขัปปสันโน บุคคลผู้ถือความเศร้าหมองเป็นประมาณ เลื่อมใสในความเศร้าหมอง ประการที่สี่ ธัมมัปปมาโน ธัมมัปปสันโน บุคคล ถือ ธรรมเป็นประมาณ เลื่อมใสในธรรม ซึ่งมีอยู่สี่จำพวกบุคคลนี้ที่ ถือรูป ถือเสียง ถือความเศร้าหมอง และถือธรรมะเป็นประมาณ จึงยังการเลื่อมใส ในรูป ในเสียง ในความเศร้าหมอง และในธรรม สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่านที่ เราจะ พิจารณา เกี่ยวกับหลักการของการ ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นนั้นได้ถืออะไร เป็นที่ตั้งก่อน จึงยังความเลื่อมใส ต่อบุคคล หรือต่อธรรมะ หลากหลาย ของการถือเอาและหลากหลายของความเลื่อมใสนั้น ก็จำแนกไว้อยู่4ประการนี้ให้เราพิจารณา มีข้อดีและข้อที่จะต้องพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปนั้นอย่างไร ประการแรก รูปปมาโน รูปปสันโน บุคคลผู้ถือ รูปเป็นประมาณ ถือ ความเลื่อมใสในรูปนั้นแน่นอนว่า เบื้องต้นของ การที่เราจะถือการ ยังความเชื่อความเลื่อมใส และยังจิตใจ ให้เกิดผลต่อ สิ่งที่เป็นไปโดยเหตุและผลนั้น ก็จะต้องอาศัย รูปร่างกิริยา เป็นประมาณจึงจะยังการเลื่อมใสให้เกิดขึ้น การที่มีรูปร่างสัดส่วนที่ดี กิริยาที่ สมบูรณ์ ในสวดทรงอาการต่างๆ ก็ยังให้คนนั้น ถือเอาเป็นแบบอย่างแล้ว ก็ยังถือเอา เป็นต้นแบบของการเชื่อมั่น ต่อสิ่งที่บุคคลนั้นได้ทำเป็นแบบอย่าง เราจะทราบชัดเจนว่าการที่บุคคลได้อาศัย บุญดีที่มีรูปร่างสัดส่วนสวดทรงดี ผิวพรรณงดงาม ก็ยังเกิดความอย่างใจของบุคคลนั้นให้เลื่อมใสเกิดขึ้นได้ ได้พบเห็น ก็เกิดความรู้สึกดี เพียงแค่รูปร่างหน้าตาดี ก็มี ความเชื่อมั่นของบุคคลอื่นได้ ไปอีกระดับหนึ่ง นี่คือหลักที่ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อ การ ปฏิบัติและต่อการ ถือ ของบุคคลที่ ยังจิตให้เป็นประมาณและยังจิตให้เลื่อมใส การมีรูปร่างสวดทรงผิวพรรณ ก็มี ส่วนที่จะช่วยอย่างใจในการ ชวนเชื่อและในการให้ผลต่อ การน้อมใจของบุคคลอื่นให้เป็นไปตามอำนาจของตน ประการที่สอง โคสัปปมาโน โคสัปปสันโน ถือบุคคลผู้ถือเสียงเป็นประมาณ เลื่อมใสในเสียง การที่มีเสียงดีก็มีส่วนช่วยของการยังจิตของคนให้ มีความ อ่อนน้อม ไม่แข็งกระด้าง เพียงแค่ได้ฟัง วาจาท่าทีถ้อยคำที่ไพเราะเสนาะหู และวาจาที่มีเหตุผล โน้มน้าวด้วยน้ำเสียง ที่ตรึงใจ ก็ทำให้ผู้ได้ยินได้ฟัง เกิด ความพอใจในการจะฟัง แล้วก็ยังจิตให้เกิดประมาณของความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น เสียงดีก็มีส่วนของการช่วย ในการแนะนำ ในการบอกกล่าวและในการ ชี้ชวนให้เห็นชัดด้านใดด้านหนึ่งนั้น ก็มีส่วนในด้านนี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเสียง ถ้าเสียงพร่าไป คนฟังก็อาจจะขัดหูขัดใจ ก็ต้องอาศัยเสียงที่นุ่มนวลไพเราะเสนาะหู แล้วก็กังวานดังไม่พร่า ไม่แหบ มีน้ำเสียง ที่นุ่มนวลแล้ว ก็ยังชวนให้เกิด การอยากฟัง ฟังแล้วฟังอีก ฟังไม่รู้จักเบื่อเหล่านี้ คือไม่อิ่มในการฟังเพราะ มีน้ำเสียงที่ดี น้ำเสียงที่ จะลงใจให้คนนั้นเกิดความเลื่อมใสนั่นเอง ประการที่สามลูขับปมาโน ลูขับปสันโน บุคคลผู้ถือความ เศร้าหมองเป็นประมาณ เลื่อมใสในความเศร้าหมอง คือเลื่อมใสในความ สันโดษยินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่มี คือพอใจกับบุคคลที่ไม่มีความละโมบ และ ยินดีกับสิ่งที่เป็นอยู่พอใจในสิ่งที่ มีอยู่ไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนไม่ทำตนให้เดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อน ก็เห็นถึง การตั้งมั่น แน่วแน่ของการปฏิบัติแล้วก็ยังให้เกิดยังจิตเลื่อมใสต่อบุคคลนั้น ที่อาศัยความเศร้าหมองทั้งส่วนของการเป็นอยู่และเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่เป็นต้น ก็ทำให้บุคคลนั้นเกิดความเชื่อมั่นแน่วแน่ในวิธีการทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่าง ตามหลักการนี้เราก็จะเห็นถึงการที่บุคคลที่อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างสันโดษ ยินดีพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่นั้นก็ทำให้คนทั้งหลาย มั่นอกมั่นใจในความเป็นอยู่ว่าเขาคงจะไม่โลภ คงจะไม่ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดและมีความเข้าใจ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่และก็เป็นไปอย่างนั้นจึงปฏิบัติตนแบบนี้ ประการที่ 4 ธรรมัปปมาโน ธรรมัปปสันโน บุคคลผู้ถือธรรมเป็นประมาณเลื่อมใสในธรรม คือการที่บุคคลนั้นรูปร่างอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนไพเราะมากเท่าไร หรือ ถือความเศร้าหมองความยินดีสิ่งที่ได้นั้น ก็พอประมาณ แต่เขามีหลักการ และเหตุผลของการชี้ชวนชี้ชัด สาระแก่นสารที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อตนและเกื้อกูลต่อผู้อื่นนั้น จึงทำให้เขานี้ มีความมุ่งมั่นใน การเรียนรู้และการนำไป เจือจุนเจือจานแบ่งปันให้กับบุคคลผู้ต้องการความรู้ความเข้าใจในหลักการทั่วไป โดยเฉพาะเรื่องหลักการธรรมะในทางพระพุทธศาสนานี้มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน ในเรื่องของ การที่บุคคลถืออะไรเป็นประมาณจึงอย่างการเลื่อมใสให้เกิดขึ้น4ประการ ที่เป็นในส่วนของทางคดีโลกและส่วนคดีทางธรรม ในส่วนของคดีทางธรรมนี้พระพุทธเจ้าของเราก็มอง หลักการนี้ให้ พุทธบริษัท ชี้ชัดให้ชัดเจนว่าจะต้องถืออะไรเป็นที่ตั้งกว่าสิ่งใดพระองค์จึงได้ ตรัสพระคาถา ให้แก่พุทธบริษัทโดยเฉพาะแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เยจะเปนะปามิงสุ เยจะโคเสนะ อันวคู ฉันทราคาวะสูเปตานะเตชานันติ ตันชนังเป็นอาทิ ชนเหล่าใดถือรูปถือประมาณในรูปและชนเหล่าใดคล้อยไปตามเสียง ชนเหล่านั้นชื่อว่าตกอยู่ในอำนาจของฉันทราคะคือ ความพอใจความกำหนัดยินดีในความพอใจนั้น ย่อมไม่รู้จักบุคคลนั้นคือบุคคลนั้นแลเป็นคนเขลา ไม่รู้คุณภายในของเขา และไม่เห็นข้อปฏิบัติภายนอกของเขา ถูกห้อมล้อมไว้โดยรอบย่อมถูกเสียงชักนำไป อันหนึ่ง บุคคลผู้ไม่รู้คุณภายในแต่เห็นข้อปฏิบัติภายนอก มองแต่ผลในภายนอกย่อมถูกเสียงชักนำไป ส่วนบุคคลที่รู้คุณภายในและเห็นแจ้งข้อปฏิบัติภายนอก เห็นธรรมปราศจากเครื่องกั้นย่อมไม่ถูกเสียงชักนำไปนั่นแสดงว่าการที่เราจะถือรูป ถือเสียงและถือข้อวัดปฏิบัติในความเศร้าหมองในความยินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่ดีนั้น การที่ไปถือมั่นในบุคคลเป็นประมาณเป็นที่ตั้ง ก็อาจจะชักจูงไปให้เกิด ผลเสียได้เช่นเดียวกันเราจะสังเกตว่า พุทธบริษัทส่วนใหญ่จะถือบุคคลเป็นประมาณ และเลื่อมใสในบุคคลไม่เลื่อมใสในทางธรรมในข้อวัดปฏิบัติ จึงเลือกที่รักผลักที่ชัง พอใจในรูปร่าง สัดส่วนรูปทรงที่ดีรูปดี หน้าตาดี วาจาดีและ มี ก็ข้อการเป็นอยู่ ที่ดี ก็ทำให้ ยังจิตเลื่อมใสและถือบุคคลนั้นเป็นที่ตั้งเป็นประมาณ ก็อาจจะชักพาไปสู่ของความเป็นคนเขลาได้ ทำให้เกิดความลุ่มหลงไปได้ง่ายเช่นเดียวกัน สิ่งนั้นก็ไม่เป็นที่มั่นคง ในทางหลักการทางพระพุทธศาสนาแต่สิ่งนั้นเป็นองค์ประกอบ รูปร่างดีเสียงดีและข้อวัดปฏิบัติความเป็นอยู่ ในความสันโดษนั้นเป็นเรื่องดี แต่การถือบุคคลเป็นที่ตั้งก็จะไม่เป็นผลดีต่อไปในอนาคต เมื่อหมดบุคคลนั้นก็อาจจะยังแปรจิตให้ไปทางอื่นได้ ส่วนบุคคลที่รู้คุณภายในและเห็นแจ้งข้อปฏิบัติภายนอก เห็นธรรมปราศจากเครื่องกั้นย่อมไม่ถูกเสียงชักนำไปถือธรรมะเป็นประมาณ ย่อมไม่ถูก ชักพาไปด้านอื่นเพราะใช้หลักธรรมะ ในการพิจารณา และในการ มองเห็นถึงประโยชน์ทั้งส่วนภายในและประโยชน์ทั้งส่วนภายนอก แม้จะเห็นถึงรูปดีเสียงดี และความเป็นอยู่ที่ดีในเรื่องความเศร้าหมองคลองของความเป็นอยู่ความสันโดษก็ตาม แต่ยึดหลักใน ทางธรรมะเป็นที่ตั้งของบุคคลนั้นที่ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้ว เห็นคุณทั้งภายในและภายนอกเห็นข้อปฏิบัติทั้งส่วนภายนอกและเห็นข้อปฏิบัติทั้งส่วนภายใน และน้อมนำสิ่งที่ดีของเขาเหล่านั้นที่ได้ยินได้ฟังและการเรียนรู้เข้าไปสัมผัส แล้วมาปฏิบัติตนบุคคลนั้นแหละชื่อว่ายังประโยชน์ ยังประโยชน์ในทางพุทธศาสนาด้วยและยังประโยชน์แก่ตนด้วยด้วยความไม่ประมาทนั่นเอง สมจริงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แก่พระอานนท์ เกี่ยวกับเรื่องของความกังวลใจที่พระอานนท์นั้น เห็นถึงการจะเสด็จ ดับขันธปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคแล้วได้ทูลถามถึง พระองค์ไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดเป็นศาสดา พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสแก่พระอานนท์ อยู่ ตอนหนึ่งว่า โยโวอนันทมยาธัมโมจะวินโยจะ เทสิโตปัญญโตโสโวมมัจ จะเยนะสัทธา อานนท์ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย หลังจาก เราล่วงลับไปก็จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย พระองค์นั้น ไม่ให้ถือมั่นในเรื่องของ พระพุทธศิระของพระองค์ พระสุรเสียงของพระองค์และข้อ ปฏิบัติในเรื่องของความเป็นผู้สันโดษของพระองค์ แต่พระองค์ให้ถือหลักพระธรรมและวินัยที่พระองค์ได้ประกาศจำแนกแจกแจงไว้แล้ว จักเป็นศาสดาคือจักเป็นครู จักเป็นคำสอนที่มั่นคงจะสังเกตและก็ พิจารณาได้อย่างถ่องแท้คือการที่พุทธศาสนาของเรามีความจีรังมั่นคงอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ ก็ด้วยอาศัยพระธรรมและวินัยที่มีการสืบทอดต่อยอดเป็น มรดกธรรมเป็นธรรมทายาทนี้สืบกันมา อาศัยพุทธบริษัทช่วยกันจรรโลงและช่วยกันปรับปรุงช่วยกัน สืบสานพระธรรมและวินัยนี้จนให้ได้เกิดการเรียนรู้และการปฏิบัติ ก็มีผลมาจากจุดนี้มีส่วนสำคัญก็คือ ถือธรรมะเป็นประมาณ เลื่อมใสในธรรมะจึงมีส่วนสำคัญของการ จรรโลงเกื้อกูลในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีคุณงามความดีทั่วไปที่จะพึงประกอบ ในขั้นเบื้องต้นในขั้นท่ามกลางและในขั้นสูงสุดได้ หลักการก็มองถึงความสำคัญที่เราเป็นชาวพุทธนี้ ก็ลองมาพิจารณาว่า เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมมามาก ก็ควรที่จะศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม และก็ควรจะ จรรโลงธรรมะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนใน ทางพระสัทธรรมและ ไม่เสื่อมสูญหายไป โดยเฉพาะ เรื่องของการที่บุคคลถือในรูป ถือในเสียง ถือในข้อความเศร้าหมอง ถือในธรรมะ เป็นประมาณและยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น ก็มีผลต่อยอดของการ พัฒนาและการสืบทอดในเจตนารมณ์ในหลักการธรรมะได้อย่างดี อย่างเช่นในสมัยพุทธกาล ก็มีสารีบุตรปริพาชก ซึ่งเป็นสหายกับโมคคัลลานะปริพาชก ตกลงมั่นหมายกันที่จะแสวงหาโมกขธรรม ใครได้ เข้าถึงโมกขธรรมก่อน ก็ช่วยมาบอกต่อกัน ได้ตกลงสัญญามั่นหมายกันแล้ว สมัยนั้น สารีบุตรปริพาชกก็ได้ไปเห็นพระอัสสชิหนึ่งในพระอรหันต์ ของโลก ในจำพวกของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งได้เห็นกิริยามารยาทอันดีงามที่มีการก้าวไปถอยกลับ คูเข้าเหยียดออก มีความสมบูรณ์เรียบร้อยดี จึงได้นึกในใจถึงการที่บุคคลนี้มีกิริยาที่ดีงามกว่า นักบวชทั่วไป คงจะเป็นพระอรหันต์แน่นอนในโลกนี้ จึงได้ติดตามไปและก็ได้รอโอกาส เมื่อได้โอกาสเขาเข้าไปถาม ต่อพระอัสสชิเถระว่า ผู้มีอายุ อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผู้มีอายุท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิก็ตอบว่า ผู้มีอายุเรา เป็นผู้บวช จากผู้บวชด้วยการนับถือพระสมณสักยบุตร บวชอุทิศ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น และชอบใจ ธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น จากนั้นพระอัสสชิก็ จากนั้นสารีบุตรปริพาชกก็ได้ ขอให้พระอัสสชิช่วย แสดงธรรมให้ฟัง พระอัสสชิก็เป็นผู้ถ่อมตนว่าเพิ่งเป็นผู้มาใหม่ในพระธรรมวินัยนี้จากแสดงโดยพิสดารก็ไม่ได้ สารีบุตรปริพาชกจึงทัดทานว่าจะมากจะน้อยไม่เป็นประมาณขอเอาใจความเท่านั้น ท่านจึงได้กล่าวคาถานี้ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญ ของข้อปฏิบัติและเป็นธรรมะชั้นสูงเลยว่าเยธัมมาเหตุปปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทเอวังวาทีมหาสมโนธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ พอแสดงพระธรรมเทศนาจบลง สารีบุตรปริพาชกหรืออุปติสสะปริพาชก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านก็ได้ขอ ขอบพระคุณต่อพระอัสสชิที่แสดงธรรมที่ท่านได้ แสวงหาโมกขธรรมมา เพียงได้ฟัง ธรรมะเพียงแค่ย่อความจากพิสดารย่อความเหมือนกับ ได้ แสวงหามาหมื่นกับเช่นเดียวกันในเรื่องของการเข้าถึงโมกขธรรมนี้ สิ่งนี้ก็มองถึงประโยชน์ของการที่พระอัสสชิเน้นมาที่ธรรมะหลักในเรื่องของอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างที่ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสถึงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะ คือดำเนินด้วยทุกข์ และความดับแห่งทุกข์พระองค์ก็ตรัสถึงความดับและหนทางของการดับทุกข์ก็คือมรรคมีองค์8สรุปว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็อยู่ในหัวใจนี้ พระสารีบุตรผู้มีการศึกษามามาก เป็นผู้มีปัญญาอันเลิศจึงได้เกิดปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดจึงเข้าใจเรื่องของความจริงอันประเสริฐเข้าใจเรื่อง ทุกข์เข้าใจเรื่องเหตุเกิดทุกข์เข้าใจเรื่อง การดับทุกข์และเข้าใจเรื่องหนทางการดับทุกข์จึงได้บรรลุธรรมเป็น พระอริยบุคคลขั้นแรกคือโสดาบันผู้มีกระแสสู่พระนิพพานนั่นเอง และในที่สุดเมื่อท่านได้บวชแล้ว บรรลุปฏิบัติธรรม อีก15วันก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และก็ได้รับการ แต่งตั้งยกย่องว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้มีปัญญาเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในครั้งนั้น สรุปว่าการที่บุคคลถืออะไรเป็นประมาณ และการยังจิตให้เลื่อมใสนี้อย่างไรถือเอารูปสัดส่วน หน้าชวนเคียงถือเอาเสียงเคียงหู สู่สดับตาม ถือเอาการครอง เศร้าหมองคล้ำถือเอาธรรมนำสุขผลทุกภัยก็หวังใจอย่างยิ่งกับ ท่านทั้งหลายที่สดับตรับฟังรับชมนี้ก็พอที่จะได้ประโยชน์ของการฟังธรรมโดยเฉพาะ การที่เราถืออะไรเป็นประมาณหลักการ4ประการ ประมวลผลและสรุปใจความก็อยู่ที่ว่าให้ถือเอาธรรมะเป็นประมาณ เราจะ ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ทั้งและยัง ประโยชน์ของพระพุทธศาสนาไปด้วยกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังและได้รู้นี้ ก็ขอให้ทุกท่านน้อมนำไปพิจารณาและก็ปฏิบัติตามเหตุปัจจัยตามกำลังอันสมควรของตนก็ขอ คุณงามความดีของทุกท่านที่ปฏิบัติธรรม มาดีโดยตลอดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดขอจงเป็นผล ให้กับทุกท่านสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม